วันที่ตอนนั้นตอนนี้เนาะ
นี่นะคะก็เอาไม้มาให้
เราก็เข้าใจอยู่แล้วว่า
น้องนะคะ
เออเขาให้ไปเราต้องไป
ไม้สารนะคะให้น้องนะคะ
หมายศาลเขาเนาะ ศาลเขานัดไปเราก็ต้องไป
ก็เอาสารมาให้น้องมนกับน้องโอมแล้วก็ลูกสะใภ้ย่าอาชิด้วยเนาะ
ใช่
จ้า ก็ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ของตาได้แล้ว ตาได้ก่อนเพื่อน
อ
ตาได้ก่อนเพื่อนืแล้ว
ม
ได้ก่อนเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกตาสู้ๆความยุติธรรมก็
โอ้
ไม่หนีไปไหนหรอก
ก็ต้องการอย่างนี้แล้ว
เนาะความจริงก็อยู่
ต้องการอย่างนี้แล้ว
กับความจริงวันยังค่ำนั่นแหละไม่ต้องตกใจเราก็ทำมาหากินไปสบาย
โอ้ไม่ได้ตกใจเลยดีใจอีกซ้ำไป
ค่ะ
ๆเนาะ
นะไม่ได้ตกใจนะดีใจอีกซ้ำไปนะ
เนาะ
ค่ะ
จะได้พูดความจริงเนาะตาใช่
ใช่ อย่าไปตกใจอะไร
เนาะ
ดีกว่าหมายศาลไม่มาหาเราเราพูดเรื่อยเปื่อยเรื่อยลงลอยลอยดีถ้าเราไปพูดอยู่ในศาล
เออใช่ ไม่มีความหมายอะไรเลยเนาะ
เราไปพูดอยู่ในศาลน่ะ
มันดี
มันดี
จ้า
ท่านจะได้รับฟังคำพูดของเราใช่ไหม
เนาะ
ระวังรถนะ
อัยการผู้พิพากษาจะ
เราจะได้
คะระวังรถ
ได้รู้
พูดความจริงบ้าง
ระวังรถนะแม่แม่ระวังรถ
ใช่
มาฟังคุณตาชาญเล่านะคะ
นะคะ นั่นแหละยืนเลยขอบถนนมานี่
ก็มาทางนี้มาทางนี้มา
ที่เจ้าหน้าที่มาทำไม
มาทางนี้เลย
ทางนี้เนาะ
วันนี้นะคะ
มาทางนี้เลยอย่าไปยืนถนน
ใช่
มาแล้ว
ก็เจ้าหน้าที่มา
จริงเหมือนตาชาญพูดนะคะ
ส่งอะไรหมายสารให้ใครนะคะ
เออตาชาญนี่พูดอะไรจริงหมดนะคะ
เราก็พูดความจริงและความรู้สึกในใจเราเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
เราได้รับหมายนั่นแหละโอกาสของเรา
ค่ะ
ใช่ไหม โอกาสของเรามาถึงแล้ว
ถูกค่ะคุณตา
ใช่
แทนที่เราอยากจะอธิบายความรู้สึก
แต่มันอธิบายไม่ได้เนาะ
แล้ว เราไม่ได้หมายกับเขาเราก็ไม่ได้เข้าไปกับเขาใช่ไหม ใครจะรับรู้ความรู้สึกของเรา
ค่ะ
ถ้าเรามีหมายเข้าไปเขาจะซักถามเราเราก็ดีใจด้วย
ค่ะ
เราได้พูดออกไป
สู้ๆค่ะตา
แน่นอน แน่นอน
ค่ะ
เนาะ
คนอย่างตาชาญน่ะชู้อยู่แล้วไม่
เป็นกำลังใจให้
สู้อยู่แล้วไม่มีอะไร
ถอยหลังค่ะ
ก็จะ
เขา
สู้อยู่แล้ว
ได้ไป
จะพูดแต่ความจริง
พูดเนาะตาเนาะจะ
ใช่
สรุปเมื่อกี้มีหมายมาตาชาญดีใจ
ได้ไม่ได้เก็บไว้อยู่ข้างในใจเนาะจะได้
ดีใจ
โอ้โห ปกติมีหมายมามีตกใจเสียใจ
โอ้ตกใจไม่แล้ว
ดีใจที่มีหมายเรื่องนี้
ใช่ที่หมายมาให้เราไปเป็นพยาน
ในที่สุด
ตบมือให้หน่อย
ใครบอกว่ามีหมายแล้วตกใจไหมเราจะมีหมายมาก็ต้องดีใจสิ
อืม ตาซานก็จะได้ไปเป็นพยาน
เดี๋ยว
มีหมายมา
โอ้ยเนาะ
ไปเลย
อย่าตาชาญความหมายของตาชาญ
คอลัมน์นี้ลูกไป
คือว่ามีหมายมา
โอ้ยนมเปรี้ยวนมเปรี้ยว
ก็ตาชาญก็ดีใจ ตาชาญจะได้เป็นกระบอกเสียง ความจริงบ้างจะได้พูดบ้าง
เราจะได้เขาจะได้ถามเรา เขา
ค่ะจะได้
จ้า
จะได้ถามเราทนายจะถามเราอัยการจะถามเราใช่ไหม
ถาม ค่ะ
ใช่
เป็นยังไงเรื่องเราเป็นยังไงเขาถามมาเราก็ตอบไปถามมาเราก็ตอบไป
ใช่
ถ้าไม่มีหมายศาลมาเราอยากจะพูดกับเขาอยากจะอธิบายให้เขาฟังเขาก็ไม่รับรู้
เขาไม่สนอีก
ค่ะ
เขาไม่สนอีก
ด้วย จ้า
คนนอกสายตา
ใช่
ค่ะ
นอกสาย
โอ้
แค่
ตาชาญมีคาลมคมคายด้วย
ทำไมไม่บอกคนหน้าสายตาแล้วก็แค่สะบัดบ๊อบสมัย
ไม่พูดถูกเนาะ
เอ้า
สะบัด
อย่างนี้ไม่มีหมายมาอยากจะพูดจะตาย
นั่น พูดก็ไม่ได้
แต่ว่าพูดไม่ได้
อยากจะไปเป็นพยานให้ก็ไปไม่ได้เนาะ
พูดไปก็เขาไม่ฟัง
ไปไม่ได้
ค่ะ
ใครเชิญเขาจะถามแหละเนาะ
มันต่างกันนะ มันต่างกันนะ
ค่ะ แต่ก็จะเป็นเรื่องดีเนาะคุณตาเนาะ
ขอบคุณค่ะคุณตาค่ะที่ให้ความกระจ่างนะคะ
คงจะเป็นเรื่องดีเนาะ
ก็
ไม่รู้แหละเรื่องดีไม่ดีนะคือละ
ขอบคุณตาชาญนะคะขอบคุณตาชาญมากนะคะ
ไม่ขอให้มันไปได้ด้วยดี
ท่านก็ มา
ครับ
ขอให้มันผ่านไปทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี
เป็นร่มโพลมไทรของลูกของหลานนั่นแหละค่ะ
นะ ให้คำตอบแค่นี้นะ
จ้าไม่เป็นไรค่ะ
แล้วรถไม่เอาไปบอกคะ
ฮะ
รถ
รถนี้จอดอยู่ที่นี่เหรอ
ก็มันปล่อยก็ไม่ได้เดินหน้า
เอา
พวกเจ้าล้อมรถตาชาญไว้รู้ตัวกันหรือเปล่านี่
แล้วดีแล้ว
ตาบอกว่าไปก่อนละ
นี่นะคะก็เราก็ได้ทราบ
ได้สารแล้วทิ้งรถเลย
คำตอบจากตาชาญแล้วนะคะเนาะว่า
คือ ฮะ
อ๋อก็ได้ทราบคำตอบแล้วที่ตาชาญบอกนะคะเนาะว่า ก็ได้รับหมายศาลนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะอย่างน้อยก็ทุกอย่างมันก็จะได้คลี่คลายเนาะ ก็ถือว่าตาชาญก็ ท่านก็ คงจะมีความรู้บ้างแหละนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ ฟังจากปากตาชาญเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะไม่พูดอะไรเพิ่มเติมนะคะเนาะ มันเป็นส่วน มันเป็นเรื่องของคดีความนะคะเนาะเพราะฉะนั้นเราจะไม่พูดอะไรนะคะเนาะ นี่
สัมภาษณ์นะถามความรู้สึก ยังไงก็ไปครับวังเยี่ยม
นี่นะคะก็หมายเรียกพยานนั่นแหละค่ะเนาะก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ยังไงก็เอาไปครับอาหลง
นี่นะคะขอบพระคุณค่ะทุกท่านนะคะ
เมื่อกี้เหรอ
ขอบคุณค่ะ
จังหวะที่เราถ่ายไก
ขอบคุณประสิทธิ์นะคะคุณสมจิตคุณอาคม เนี่ยค่ะคุณวัชรพรนะคะ
ถ่ายผมกะว่าจะลงไปโหลดจะไปโหลดคลิปก่อน
ตอนนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเนาะ
ออกมาเจอรถตำรวจ
ก็ มียา ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณสันติกาคุณสันนี่นะคะ นี่นะคะก็ไม่เป็นไรนะคะ
เลี้ยวออกมากะว่าจะพุ่ง
พอล่ามระวังรถลูกเลยแล้ว
แต่จังหวะโผล่
คุณหลาวคำขอบคุณค่ะคุณศรีไพรนะคะคุณกนิกาก็มาไวแท้ที่บ้านกกอกเรื่องร้องเรียนแต่ถ้าตีเลย
ซอยเศรษฐี
นี่อ่ะนี่นะคะแม่งอสวัสดีค่ะคุณกนิกานะคะ หมายเรียกพยานหรือเปล่าใช่ค่ะหมายเรียกพยานนะคะเนาะ คุณสวิตานะคะคุณรัตนาคุณแม่รัตนานะคะคุณยูนี่นะคะสวัสดีนะคะ คุณหนุ่มสุพรรณชาแนลสวัสดีค่ะคุณกนิกาถูกต้องค่ะตาพูดถูกค่ะใช่ค่ะเนาะถ้าเกิดว่ามันได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมแล้วน่ะเมื่อถึงเวลานั้นล่ะค่ะลุงก็จะเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะเนาะได้สู้กันจน คือจนแบบไปถึงขั้นสูงสุดนะเนาะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะเนาะ คุณธนสรคุณนิตยานางสมศรีขอบพระคุณค่ะคุณสมศรีคุณพันนีเงียบๆไว้เด้อค่ะจริงๆอ่ะฟุกก็อยากให้เงียบนะ นี่นะคะคุณนิตยานี่หมายสารของลุง หาหรืออ๋อไม่นะคะเป็นหมายสารของ น้องแล้วก็อะไรลูกย่าอาชิหรืออะไรนี่แหละนะต้องไปดูคลิปนะคะคลิปย่าอาชินะคะเนาะ คุณสมปอนบอกยายสมอนดูแลช่องตัวเองด้วย โอ้คุณสมปอนบอกไม่ได้หรอกค่ะ เนาะยายสมอนแกก็ไม่ค่อยอ่านคอมเมนต์อยู่แล้วนะคะเนาะ แต่ถ้า TikTok อ่ะแกที่หนึ่ง <laughs> เพราะฉะนั้นใครเข้าช่องยายสมอนต้องทำใจนะคะเนาะ คุณมูนสวัสดีนะคะคุณพักออนฝาก FC กดไลค์ให้พี่เฟื่องด้วยนะคะเนาะก็เราก็ได้เห็นแล้วนะคะเราก็อ่ะเนาะก็เจ้าหน้าที่ตำรวจมานะคะเนาะก็เราก็ทราบรายละเอียดแล้วนะคะเนาะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเรื่องอะไรนะคะเนาะเราก็ได้ทราบเรียบร้อยแล้วนะคะ FC ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เฟื่องด้วยนะเมื่อกี้เฟื่องขึ้นช้าเกือบจะไม่ทันไง เพราะว่ามัน
เอานี่ให้พี่เฟื่องกัน
อะไรนะคะมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเด้อถึงมา
มันขึ้นมันเดี๋ยวนี้มันขึ้นช้ามากเลยนะ มันไม่ได้เหมือนแต่ก่อนนะ เฟื่องลงไลฟ์ไงลงไลฟ์ปุ๊บก็โอ้ นี่นะคะขอบพระคุณค่ะ นี่คุณกนิกาเราขอพยานพูดความจริงไปเลยค่ะคุณลุงจะได้พ้นมลทินใช่ค่ะใช่ เนาะ ก็มันก็เป็นสิ่งดีแหละนะคะ FC เนาะ นี่นะคะอย่างคุณตาเองคุณตาบอกว่าดีใจก็เพราะว่ามันจะได้ไปสู้กันในชั้นศาลนะคะแล้วคุณตาก็จะได้พูดออกมานะคะเนาะ มันก็เป็นเรื่องดีนะคะเป็นเรื่องดี FC อย่าลืมไปชมคลิปนะคะแล้วก็ไปชมไลฟ์สดเมื่อกี้ให้เฟื่องด้วยนะคะติดเหลืองนะคะเนาะก็ไปชมให้สัก10 นาทีนะคะคนละ10 นาทีนะคะ นี่นะคะขอบพระคุณค่ะนี่นะคะคุณมอเรสสวัสดีค่ะคุณลูกค้านี่นะคะสวัสดีค่ะคุณเฟื่องค่ะ
หลบถนนหน่อยแล้ว
นางคุณสมศรีสวัสดีค่ะคุณ
ลุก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 
ธัญภาสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
นอนพากันนอนบนถนนขนาดนี้
ม
ลุกแล้วน้องัเปรี้ยวลุกแล้วรถเยอะแล้วแล้ว
นนาน มันอุ่นมันอุ่น
เปรี้ยวเครื่องก็ล่ำนะนี่แม่จ้องอยู่นะเครื่องอยู่
กอล่ามลุกกอล่ามลุกนมเปรี้ยวลุกแล้ว
เครื่องอยู่กำลังเครื่องอยู่ น้องเปรี้ยวกำลังเครื่องอยู่
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
โอ้ยพากันมานอนบนถนน
จ้องตาเขม็งด้วยนะ
โอ้ยเปียก
เอาเรื่องอยู่นะเปรี้ยวอ่ะ
นั่งบนน้ำ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะคุณจุรารัตน์